เคก็สวัสดีทุกคนนะที่ก็อยู่ในช่องกะลิกแอนทุกคน อันนี้เราจะมาทำอะไร เล่นไปเรื่อยๆใช่แค่นั้นเลย ก็นี่ก็คือวันเสาร์แล้วก็อาจจะลงคลิปวันอื่นก็ได้เนื่องจากโอ้เจอมาทำไมต้องเป็นเจสันด้วยเรื่องของที่ผมได้ติดตามนี้ก็คือ 007N7 ใช่เหรอวะ มันกลายเป็นผู้หญิงตอนไหนอะ วิธีการเล่นมุมมองผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวผมก็แค่ไปตัดต่อเอาการตัดต่อผมก็เป็น งานที่โคตร ใช่ อย่าพูดไทยครับ นี่มันสายฟาร์มชัดๆแล้วเจสันแม่ชีอยู่ไหนเนี่ย แล้วผมอาจจะโดนเจสันข้างหลังตอนไหนก็ได้ใช่ เฮ้ยไม่หนุกเลยที่ว่าแต่ใช่งั้นก็ไม่โอเคก็วันนี้เราจะมารีวิวที่ใหม่กันนะ มีที่ มึงเราไปที่มันง่ายกว่า เราอยู่ในสปริงเธอเดอะสปีกแมนเหรอใช่นั่นแหละอ่านพี่ก็ไปหาดูเอาขี้เกียจ มีอัปเดตมาใหม่เมื่อวานนะก็เมื่อวานวันที่อะไร22วันนี้ก็ใช่มีที่ทั้งหมดเข้ามาอยู่ทั้งหมด2อัน คือ ตีสุดเหรอแล้วก็หนังสติ๊กใช่แค่นี้แหละ เราจะการที่เราจะมาทดลองก็จะเป็นด่านตึงอยู่แล้วนี่มาเลยทางนี้ตอนนี้ไม่ใช่ใช่ไหมหรือใช่ มาลองดูตีศูนย์ดีกว่า skill แรกคืออะไร ไป skill แรกคืออะไร หุยเท่อยู่นะ ต่อไป คุณเอาสิสีม่วงคืออะไร เฮ้ย นี่มัน อะไรวะเนี่ย skill 3นี่เลยอุ้ยโคตรแรง โคตรโหดอะ อี ชิดสกี้ <coughs> ตายโอเค ต่อไปหนังสติ๊ก skill แรกคืออะไร skill แรกโอ้โห นี่มันไม่ใช่ skill หรอกอ่ะนี่เลยนิวเคลียร์ไม่ใช่ระเบิดจรวด ที่สองคืออะไร ฮะ คือไงวะ อีกรอบนึง ไม่แม่นอะไปดูนี่ไปดูสิเป็นไง อ้าขึ้นดีสุญญานี่ นี่จงยอมแพ้ซะ เอาเถอะ เอ้ยไม่มีสีนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่เอาสีม่วงนี่ไม่เอาสีอื่นมั่ง ขอร้องชิดสกี้ ชิดสกี้ทำไมนายมันอ่อนแอจังเลยเอาอย่างอื่นมาเอาสีแบบนี้เบื่อ ชิดสกี้ไมสโตนปลอม โอเค ออกสีมาเร็ว ปล่อย นี่ไงสีแบบนี้คืออะไร ชวบ วิโอเคไหนลองดูชิ ที่เอามาที่เถื่อนไปดูไหนโอเค สีชมพูโอเคก็เป็นว่าไอเทมก็ประมาณนี้นะกลับไปบาย โอเคน่าจะมีคนสรุปหนึ่งคนเจสันอยู่ไหนทำไมเจสันแถวนี้ บอกเลยหน้าด่าน หน้าด่านผมหน้าด่าน ผมมาเสร็จผมวิ่งอ่ะมาเสร็จวิ่งอ่ะติดกับสัญญาเจสันผมขึ้นไฟเพิ่งเคยเห็น แต่ต้องเลยค่ะเออกับคนอยากให้ดูผมขึ้นไฟมาว่ายังไงเจสัน สองที แย่ มึงต้องสปีด1คูณ100อ่ะเชื่อป่ะ เจสันผมขึ้นไฟอ่ะ เจสันงอนแล้วคือในเซิร์ฟนี้มีเกมแม่ตัวสี่ ประเด็นคือยังไม่ได้ใช่ไหม ก็ อาจจะใช่ ตอนนี้ไม่ค่อยน่ามันว้าวเย้เว้ยเขาก็มีชีวิตแล้วก็แบบที่ดีใจมากเลยที่เขาโดนตีงงที่ปิงเข้า อิ อุ๊ยอย่านะเจมันเจมันอย่าใครก็มันจริงเลยเจมันอย่าหาทำ ช่วย อ่ะโดนไม่โดนเนี่ยเจสันเออไปตีเลยของไม่หน่อยเย่ เออเออคุณเจสัน เจสัน ผมจะปรับให้มันตามจุด spawn กัน เจสันไม่ตามเกลือลุงลงไปเป็นละเฮียมากๆเลย แง่ใจหลายจริงเลยต่อไปก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ เอาจริงดิ เอาจริงเลย ผมก็อยู่ด้วยชีพ หมาย ก็บอกเลยว่าการที่เราเป็นครูคิดที่ดี อ๋อใช่ เขาแค่อยากเล่นเกมอ่ะอยากให้พ่อมีความสุข มี047ไหม มีโอเค จะเก็บพ่อเป็นคนสุดท้ายเลย ถ้าทำได้นะถ้าไม่โดนกระทืบอ่ะ ก็มีโอกาสที่มันจะทำให้สำเร็จโดยจากเกมนี้ค่อนข้างที่จะหมั่นไส้หรือพิเศษมันจะกระทืบเราคนแรก ไม่เชื่อเราดูเลยโดนกระทืบคน พ่อน้องมาแล้ว พ่อแค่อยากเล่นเกมโอ้โหทางเซิร์ฟนี่มันบ้าเลยวะเนี่ยแล้วคือครูคิดจะต้องกำจัดจริงๆเหรอ ใช่แน่นอนโอเคใช่ก็ได้ โอ้ไม่พวกนี้มันอยากทำ IG ได้ในเซิร์ฟนี้มันมีคนอยากทำ IG เพียบเลยทำให้ครูคิดจะรู้สึกยังไงถ้าครูคิดเจอแบบนี้ครูคิดจะรู้สึกไม่ดีใจนะครูคิด พิเศษและจากนั้นจะเดินไปยิงใช่ไหมไม่เป็นไรครูคิดก็ดีใจว่าที่ไม่มายิงนั่นก็ครูคิดเปิดเลยจังวันนี้ครูคิดเอาไงครูคิด speed เอาอะไรนี่ เอาว่าบอกได้โอ้ชิบหายแล้ว ไม่นะอุ้ยหลบได้เว้ยนี่ไม่โดนได้ไงวะกินแหละ โอ้ยทำไมไม่ชอบอะไรตอนถ่ายคลิปตลอดเลยวะอ๋อเดินไปเบื้องหลังถ่ายคลิปนี่วะก็แหละนี่วะ แล้วก็โดนอะไรไปมานะเพลงจะลิขสิทธิ์เนี่ยมันคงไม่โดนพ่อหรอก ฉันเจ๊แก ทำไมฉันจะสกิลจะตายวะ มานี่เร็วคุณพี่ กูคิดอยากเล่นเกม กูคิดแค่อยากเล่นเกมเฉยๆมันจะไล่กูคิดจังเลย กูเสียงเลยการม่วงม่วงแล้วเอ้ยไม่โดนเว้ยไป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 กูคิดอยากเล่นเกมมันแล้วไปบล็อกตอนไหนวะตอนนั้นมันต่อยแล้วนี่ มันมีบล็อกด้วยเหรอมันมีต่อยด้วยเหรอวะมานี่กูคิดอยากเล่นเกมโอ้ยมันจริงตัวแม่ไม่เป็นไรที่โคตรแย่เลยเซิร์ฟนี้มันเถื่อนกันไป ไม่บล็อกใช่ไหมโอเคไม่บล็อกดีมากโอเคมันบล็อกที่หลังนะดีแล้วตอนนี้จะฆ่าคนได้ยังไงตอนนี้มันรอมานานมากเลยตอนนี้จะตีนานมากยอมละ ไม่ตีเว้ย จะสกีแดกไก่ได้นี่ ไม่ใช่ไม่เป็นนะมันแหลกอ่ะ โอ้ย มันต้องแหลกตอนไหนคลิปอะไรคลิปบ้าอะไรวะเนี่ย แหลกให้หมดซะ ตัวสองตัวละโอ้ยแหลกอ่ะโคตรเกมโอ้โหกราฟิกสามเป็นคนแหลกนี่แล้วทำไมโอ้โหโอ้โหภาพมุมมองโคตรแหลก โคตรดีไม่ได้บอกเว้ย อ่ะเอาเดี๋ยวมาเอ้ยผมจะโดนนี่โอ้ยแหลกโอ้ยมันก็ไม่ดีนะโคตรแย่เลยเกมโอ้ย มันเป็นการคิดว่าช่างหัวร้อนเพราะอะไรบางอย่างเสมอเลยวะเออแล้วอีกเขาอยู่ไหนวะ พ่อไม่อยากฆ่าพ่อเลยนะแต่มันไม่มีเวลาแล้วไง อีกอย่างกินนี่มันแหลกอะไรวะพ่อลองหนผมแกล้งไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ มันโดนไหมอ่ะ ทำไมคิดว่ามันแถวนี้แม่งเถื่อน ผมรู้แล้วทำไม สกี้เสียงคาใช่ปะคาใช่ปะคาใช่ปะคาใช่ไหมคาใช่ไหมไอจีอะไรไอจีอะไรอะไรไม่ต้องแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้ตีมวยหมดเลย เฮ้ยโอ้ยสุดตีมัน อย่างไม่ลิงสุดตีวะแล้วบอกใช่ไหมว่าแล้วแล้วนี่บอกเลย เฮ้ยคุมอยู่ไหมโอเคได้เหลือ10 พีเอ้ย ฉันฆ่าแก โอเคมันไม่แหลกแต่ทำไมไม่เล่นมันใครมันคิดมาเนี่ยเป็นงงเลยโดนได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้จริงว่ามันโดนได้ไงแต่เป็นว่าเวลาที่ดีมากที่มันโดน มันบวกแรงผมแล้ว40แล้วผมคิดว่าผมจะรอดไหมเนี่ยเชนสกี้ตัวนี้มันเฮ้ยอยู่นี่เองคิดถึงเลยกูคิดถึง กูคิดถึงมากเลยนะเชนสกี้ดูไหมอยากชวนเล่นเกมเกมอะไร RVP 5 PUBG Mobile ไม่หมดกูอยากเล่นเกมเชนสกี้จะหนีกูคิดไปไหนเอ็น ทำไมกูคิดว่าเป็นเด็กแว้นอย่างดีโอเคดีมากไหนคุณเกตหนูก็อยากเล่นเกมคุณเกตเหมือนกันเมื่อกี้หนูซื้อเกมผมหนูเพิ่งซื้อคีย์การ์ด Roblox มาด้วย หนูซื้อคีย์การ์ด Roblox มาหนูก็ชวนคุณพี่มาเล่นด้วยคุณพี่พอจะอยากเล่นกับหนูไหมคุณพี่อยากเล่นเลยใจร้ายจังไปไหนวะ อ้าวทุกน้องหายหมดแล้วละเอียดมากๆคือเราจะหมดแล้วด้วย คุณพ่อพี่ไม่ไหวแล้วคุณพ่อก่อนก็ได้วะ พ่อเลยวะหนูจะไปเติมเกมพ่อไม่หนูเติมเกมใช่ไหมพ่อไม่เติมเกมพ่อต้องโดนอย่างนี้เกิดที่พ่อไม่หนูเติมเกมมันไปตอนไหนวะเนี่ย พ่อไม่หนูเติมเกมพ่อดูแบบนี้แหละ ใครมันคุยคิดมันเถื่อนยังวะ เออแล้วจากนั้นคุณพี่เขาอยู่ไหน คุณพี่เชนอยู่ไหน อยากเล่นเกมด้วยแถวนี้ใช่ไหมนี่เชนอยู่แถวนี้มันมีบันเนตเหรอ คุณพี่เชนมาแล้วพี่เชนต้องเศร้านะ มันยิงสามศพโอ้ พี่เชนอยู่แถวนี้มันมีบันเนตเหรอ คุณพี่เชนมาแล้วพี่เชนต้องเศร้านะ มันยิงสามศพโอ้มันโดนได้ไงวะ <laughs> เออแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ยโอเค คุณพี่เชนอยู่ไหนคุณคิดอยากเล่นเกมกับคุณกับพี่นะพี่หายไปไหนเดี๋ยวพี่หายไปอย่างนี้แล้วผมจะเล่นยังไงอะ stamina รถเอ้ยแล้วอยู่ไหนล่ะ จงบอกมาสิอยู่ไหน โอเคงั้นแพ้แล้วแหละโอ้ยอยู่ไหนหาไม่เจอคิดถึง อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ฮะ ฮะหายไปตรงนั้นเอามันอยู่ตรงนั้น ได้ไงวะ อ่ะก็ผิด โคตรแย่เลย เกลียดการกดผิดที่สุด ไม่นะคุณพี่เชน โอ้ย เวลาลดเอ้ยโอเคเวลาลดแล้วแพ้ โอ้ยทำไมไม่สุ่มวิกเนตวะแย่ เศร้า แย่ที่สุดเศร้าเลย โอ้ยฉันเกือบจะชนะอยู่แล้ว เจาะเกมเลยเนี่ย โอเคงั้นเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟแม่งไม่นะจริงๆขอจริงๆวันนี้หน่อยมันแหลกนิดนึงอะขอเช็ค ping ก่อนนะก็จะว่า ping มันเยอะไหม ping เยอะกว่าเนี่ย ping 101และคุณออกไหมล่ะ อืม อืม ไม่หรือออก เอาเถอะว่าอีกสักตั้งจะเป็นอะไรไปวะ ไอพวกตัวเขียว อ๋อที่ไป3 ทุ่มดีกว่า หรือไม่ก็2 ทุ่มอ๋อน่าจะ3 ทุ่ม แล้วประเด็นคือ4 ทุ่มแบบอัปเดตนี่คือยังไงครับเนี่ยใครจะชนะวะอยากจริงๆสิ่งที่อยากรู้อันนี้เลิกแหลกสักทีดิ เจอไปทีนี้เซิร์ฟแม่งเป็นเถื่อนเป็นเถื่อนเลยวะ โอ้เถื่อนว่ะไมสโตน คือความจริง ต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่ามันแค้น แล้วทำไงต่อล่ะ อยากรู้อยู่ว่าเชฟเอาเวลาไหนไปตรงนั้นวะ เอาเถอะว่าเราควรลืมเรื่องเก่าแล้วกลับมาจำเรื่องใหม่ดีกว่านะ เป็นอะไรที่ดีกว่าเยอะ เอเลียส จะฆ่าแก จะฆ่าแก จะฆ่าแกคนแรกเลย มันเนิร์ดอะเกม ตายเถอะ ให้ตายเถอะ เสือรู้ สุดจิตจิตงอนละ โคตรเถื่อนเลย ทำนี้แม่งเถื่อนจัด เฮ้ย ถ้าคำหยาบเต็มไปหมดเต็มช่องเลยมั้งเนี่ย ตรงนี้ แล้วคือคนหนึ่งเขาอยู่ไหนของเขาเนี่ย โอ้ย แล้วเอเลียสตายซะ ไม่ใช่ เอเลียสจะตาย ช่วยไม่ได้ ไม่มี ไม่มี ไอ้ตัวนั้นเนี่ย โอ้ย จะตาย ก็คือรู้เนี่ย คือเห็นเลย แล้วสเตมิน่าศูนย์ ทำไมสเตมิน่ามันเร็วจังเลย เฮ้ย มันโดนออกจากวงแล้วนี่ เฮ้ย เกม แล้วสเตมิน่ามันเร็วจังวะ เออ แต่อีเลียสเลยนะวะ เอเลียส โอ้โห เกือบแล้วแต่กลับมาได้ เอเลียสเราหายไปไหนวะ แบบนี้พวกเราจะรอด เย้ เรารอดหมดแล้ว คุณเอเลียส ฉันจะไม่จำเรื่องนั้นแล้วกัน แต่ทว่าจริงๆก็จำเลยนะ เย้ I do เย้ เราก็ผ่านได้อย่างชิวๆ ใช่ มันก็สำหรับคลิปนี้ โอ้ย แหลก ผมจะต้องขโมยโยน เอ้ย ไม่ใช่ ผมจะต้องไปละ ขี้ เอ้ย ไม่ใช่ เล่นคิวเลอร์ไม่ผ่านเนาะ มันแหลก เอาเถอะว่าสำหรับคลิปนี้ผมจะต้องไปแล้วนะทุกคน ไว้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย ถ้าชอบ โอ้ มันคือวินโคตรเยอะเลย ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้นะทุกคน ผมไปละ บ๊ายบายนะทุกคน ใครต้องการดูคลิป ถึงแม้คำแบบนี้